สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะผมวันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วผมกับเกม FIFA 21 Player Career Mode กับเจ้าหนูยูยะใน part ที่ 28 นะครับผม เปิดมาก็น่าสนใจนะผมอยู่กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเรอัลมาดริดนะผมจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะผมโอ้โหยูยะจะได้เจอกับทีมของโอโต้ซังนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมว่าสถานการณ์ของกลุ่มนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โอเคครับผมสถานการณ์ของกลุ่ม F นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่านี่น่าจะเหมือนกึ่งกึ่ง Group of Death เหมือนกันนะเนี่ยมีเรอัลมาดริดเชลซีอาร์บีไลป์ซิกแล้วก็ชัคตาโดเนตสครับผมแต่ละทีมนี่ดุๆทั้งนั้นเลยครับผมเรอัลมาดริดกับเชลซีนะเก็บชัยชนะในนัดแรกมาได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับผมมี 3 คะแนนด้วยกันนะครับผมแบบนี้มาเจอกันเองต้องบอกเลยว่าใครชนะเนี่ยมีโอกาสจะได้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างง่ายดายนะครับผมส่วนอาร์บีไลป์ซิกกับชัคตาโดเนตสเจอกันเองวันนี้ก็ต้องพยายามเก็บแต้มกันให้ได้ทั้งคู่ครับผมแค่เดี๋ยวเรามาดูเสร็จรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับผมเรอัลมาดริดเจ้าบ้านมาในแผน 4-3-3 แบบ false nine นะครับผมตีโบกุกตัวได้กลับมาเจอทีมเก่าของเขานะครับผมเซนเตอร์แบ็ก2ตัวแมทไทเดลิกนิคลาสซูเล่แบ็กซ้ายโฟรอนเมนดี้แบ็กขวากัปตันทีมแดเนียลคาบาคาวนะครับผมกองกลางตัวรับวันนี้ใช้เป็นมาตินโอเดกาดนะครับผมโดยมีกองกลางทำเกมเป็นโครสกับป็อกบาสามประสานแนวรุกอาซาโรดริโกแล้วก็เจ้าหนูมหัศจรรย์ยูยะนะฮะส่วนทางด้านของเชลซีมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับผมเซนเตอร์แบ็กน่าสนใจครับผมกัปตันทีมเก่าของเรอัลมาดริดย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับผมเซอร์จิโอรามอสยิงคู่กับเฟลิเป้นะฮะแบ็กซ้ายเบนชีเวลแบ็กขวาโอดริโอโซล่านี่ก็เด็กเก่าเรอัลมาดริดเหมือนกันนะฮะเนี่ยเอ็นโกโลกองเต้กับแมทธิโอโควาซิชยืนเป็นกองกลางตัวรับครับผมปีกซ้ายคริสเตียนพูลิซิชปีกขวาโคโรนาสองประสานในแนวรุกครับผมฮาคิมซีเยกเป็นกองกลางตัวรุกนะครับผมโดยมีติโมเนอร์เป็นกองหน้าตัวเดียวนะครับผมมาดูดีกว่าครับผมแมตช์นี้น่าจะรุกกันมันครับผมจะเป็นยังไงนั้นรับชมกันในเกมได้เลยครับผม โอเคครับผมนี่คือภาพบรรยากาศก่อนเกมแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมเรอัลมาดริดนะผมจะต้องพบเจอกับทางด้านของสิงโตนั่นเองครามเชลซีฮะต้องบอกได้เลยว่าแมตช์นี้ดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวแห่งกรุงมาดริดนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมคุณอยู่กับเดเร็กเลและก็อดีตกองหลังอาร์เซนอลอย่างลีดิกสันส่วนภาษาไทยกำบรรยายโดย G4U นะครับผมวันนี้นะฮะราชันชุดขาวนะผมจะเปิดรังของพวกเขานะผมพบเจอกับทางด้านของยอดทีมจากอังกฤษอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆเลยครับผมของเจ้าหนูยูยะนะผมเพราะวันนี้จะได้เจอกับทีมของโอโตซังนะครับผมก็คือทีมของคุณพ่อนะฮะเพียงแค่ว่าวันนี้เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดที่ลงมาคุมทีมนะครับผมโอ้โหดูฮะผู้เล่นของเชลซีฮะตีโมแวร์เนอร์ฮาคิมซีเยกคริสเตียนพูลิซิสนะครับผมโคโรนานะฮะเอ็นโกโลกองเต้แมทธิโอโควาซิชวันนี้มาเจอทีมเก่าด้วยครับผมเบนชีเวลอันนี้ใครวะเนี่ยนานี้ โอดริโอโซล่านะครับผมเกปาริสบาราก้านะครับผมแล้วก็กัปตันทีมนะครับผมนี่ฮะเซอร์จิโอรามอสครับผมหูย้ายทีมไปวันนี้กลับมาเจอกับต้นสังกัดเก่าของเขาเหมือนกันนะฮะเนี่ย ส่วนด้านของเรอัลมาดริดนะครับผมก็ฝากความหวังไว้กับ3ประสานนะครับผมยูยะโรดริโกแล้วก็เอเดนาซาฮะเจอทีมเก่าเองเหมือนกันโอ้ยวันนี้ทำไมมัน reunion เยอะจังวะเนี่ยไหนนี้ เอาครับ คาบาคาวนำลูกทีมจับมือกับทีมเยือนแล้วนะครับผมใกล้ที่จะเริ่มแมตช์แห่งความสำคัญนี้กันแล้วนะฮะโอ้โห อันดับของทั้งคู่นี้ชนะมาแล้วทั้งคู่นะครับผมในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนี่ครับ รามอสจับมือกับเพื่อนเก่านะฮะเตรียมตัวที่จะฉะกันในวันนี้ครับผมลุย ยูยะแทงมาอุ้ยหลุดมาสวยครับผมเอเดนาซากระลากระดกให้ใครวะโอ้โหโดนโกเต้โขกทิ้ง คาบาคาวดักบอลได้ครับผมสวยอุ้ยตอกส้น สวยมากครับผมบล็อกบาร์คืนกลับมายูยะโอ้โหกระชากออกไปให้ไปที่โรดริโก เข้าไม่ได้โครส โทนี่โครสค่อยๆตั้งบอลกันเข้าไปใหม่ครับผมอาซาคืนกลับมาที่ยูยะอุ้ยพลิกสวยครับผมเจอกับรามอสลูกนี้ fake shot ดึงกลับมาแล้วปั่นเรียบร้อยครับผม8 นาทีครับผมเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเจ้าหนูมหัศจรรย์ยูยะนะครับผมโอ้โหหลังจาก part ที่แล้วเราบอกแล้วว่า เราคือ the แบกที่แท้จริงนะฮะวันนี้ก็ยังคงแบกอยู่ครับผมโอ้โหแม่งเชลซีรามอสนะตัวดุเลยครับผมแม่งชนเราล้มกี่ทีแล้วก็ไม่รู้ฮะแต่ลูกนี้ชนไม่ได้แล้วจ้าเจอหลอกเข้าไปครับผมนี่ไงแล้วก่อนจะเตะพันปักษาครับผมหนีมือทางด้านเกป้าริสบาราก้าเข้าไปเลยครับผม นี่ฮะ วันนี้เป็นการวัดกันด้วยนะฮะของผู้รักษาประตูเก่ากับผู้รักษาประตูใหม่ของเชลซีนะฮะเกป้ากับกุตตัวนะฮะ นาทีที่8ยูยะยิงไป8ลูกแล้วเหมือนกันครับผมในแชมเปี้ยนลีก โอ้ยซีเย็ก ฮากิซีเย็กขึ้นมาอุ้ยโควาสิตแตะสวยแต่ไม่ได้ครับผมบ็อกบา มาไทเดลิกมาตินโอเดกาจริงๆเอาโอเดกาไว้กลางรับนี่แม่งโคตรบัดซบเลยฮะซีดาน <laughs> ลูกนี้เอาไปได้ครับผมอาซามิลงให้ไปที่เอเนซาอาซาพลิกไม่ได้ครับผมรามอสดักไว้อยู่อีกครับผม จบเลยฮะ บอลมาที่ยูยะอีกทีหนึ่งครับผม ยูยะอาซาไม่วิ่งให้สุดนะครับผมต้องคืนกลับไปที่โครสและไม่ทันแล้วครับผมผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับผมเกมยังตึงกันมากๆนะแต่เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดเจ้าบ้านนะครับผมที่ชิงได้ประตูขึ้นนำเร็วไปก่อนจากเจ้าหนูยูยะในนาทีที่8นะครับผมโอกาสยิงดูฮะมีแค่1เองครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันผมว่าในครึ่งหลังเนี่ยทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดแกจะแก้เกมมายังไงนะครับผมและซีดานจะรับมือยังไง ซีเย็ก โอ้โหแม่งไวว่ะทำไมซีเย็กที่ผมเล่นมันไม่ได้เร็วขนาดนี้วะเนี่ยซีเย็กแทงมาโอ้โหหลุดแล้วผมตีโบวันเนี่ยอันตรายแล้วผมแหวนเนี่ยเอาหลุดอีกแล้วฮะแล้วโอ้ย ยิงไปชนเสาอยู่ครับผมแล้วทำไมมันปล่อยขนาดนั้นวะเนี่ยมาที่โอ้โหแล้วดูกระดกบอลมั่วซั่วแล้วฮะ AI โควาสิตหนุนบอลกลับมาครับผมซีเย็กให้ไปตีโมไวเนอร์อันตรายครับผมไวเนอร์จะแก้ตัวได้ไหมแวเนอร์ให้กลับมาซีเย็กยิงไปยังติดซูเล่อยู่ครับผมและโอ้โหจะต่อสู้ทีนึงก็ยังได้บอลที่เชลซีฮะพูลิสิตให้มาไวเนอร์เอาดักได้สวยครับผมเกือบไปแล้วฮะกุ๊กตัวเดลิก แมทไทเดลิก เบนดี้ทุ่มมาแมทไทเดลิกกลับไปที่ฟลอเรนเบนดี้ครับผม ยูยะต้องไปเองนะฮะต้องพยายามสร้างความแตกต่างนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวซวยฮะแตกไปนี่อู้สวยครับผมป๊อกบาหลุดมาซัดเลยพี่ซัดโลนี้เรียบร้อยครับผมนาทีที่77ครับผมเรอัลมาดริดนะผมขยับห่างสิงโตด้วยครามเชลซีเป็น2-0ครับผมจากทางด้านของปอลป็อกบาเนี่ยวิ่งมาเอ้ยง่ายง่ายบ้านป้ามึงสิ <laughs> กูปั้นเกมแทบตายกว่าพวกมึงจะทำอะไรได้กูเหนื่อยชิบเป๋งเลยแม่ง ลูกนี้โอ้โหให้มาบทจะหลุดก็หลุดง่ายๆฮะแต่บทถ้าแบบว่าพี่แกจะไม่ไปไหนกันก็จะเปิดบอลซ้ายเปิดบอลขวากูเปิดซ้ายทีกูเปิดขวาทีกันอยู่อย่างนั้นนะฮะโคตรน่ารำคาญเลยแม่งเอ้ยแต่ลูกนี้สวยฮะลูกนี้ชมยิงดีด้วยฮะป็อกบาจริงๆเป็นคนที่วางเท้าบอลในการยิงลูกบอลน่ะดีอยู่แล้วนะฮะสำหรับปอป็อกบาเนี่ยอยู่ที่ว่าพี่แกจะยิงหรือเปล่าครับผมต้องรอถึงนาที78เลยนะครับเนี่ยลูกแรกของแกในแชมเปี้ยนลีก ฟิลิปเป้โควาซิชเอาโดนจิ้มทีนึงเอาสวยครับผมไปเลยครับผมยูยะมีช่องให้วิ่งก็วิ่งสิครับผมประกายแสงสีขาวแห่งซานติโกเบร์นาบิวเรียบร้อยครับผมนาทีที่83ปิดกล่องไปเลยครับผมเจ้าหนูยูยะซัดประตูที่2ของตัวเองและเป็นประตูที่3ของเรอัลมาดริดในแมตช์นี้ครับผมโอ้โห ลูกนี้เกิดจากความผิดพลาดของใครวะกองกลางน่าจะเป็นโอดิโอโซล่าป่ะ คือโอดิโอโซล่ามันพยายามจะดันบอลจากแบ็คขวาขึ้นไปผมไม่แน่ใจว่าใครพลาดเสียบอลนะฮะแต่ว่าพอโดนจิ้มไปได้ก็เรียบร้อยครับผมเจอทางด้านของเรอัลมาดริดสวนกลับเร็วโดยเจ้าหนูยูยะเลยครับผม ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ90เข้าไปแล้วนะครับผมวิ่งเนี่ยวิ่งลืมตีนลืมอะไรกันหมดแล้วฮะ <laughs> นาที83ครับผมปิดกล่องไปเลยครับผมสำหรับแมตช์นี้นะครับผม เชลซีมาอีกครับผมแวนเนอร์ให้ไปไคฮาวเวตนี่ตัวสำรองเพิ่งลงมาเลยนะเนี่ยคริสเตียนพูลิซิชช่วยเทวดาบาดเจ็บแล้วนะทำอะไรต้องรีบทำนะอ้าวปล่อยหลุดเฉยครับเอาจิ้มไปทีนึงถึงไหมนานี้โอเคแวนเนอร์โคกมากองเตะ ช่องมันหมดแล้วแล้วไม่ทันแล้วบุญสินเป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับผมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มของกรุ๊ป F นะครับผมเป็นอันว่าเรอัลมาดริดนะครับผมสามารถเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเชลซีไปได้3-0ครับผมคว้าชัยชนะ2นัดด้วยครับผมเก็บไป6คะแนนเต็มนะฮะโอ้โหก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F แบบเดี่ยวๆไปก่อนตอนนี้ส่วนเชลซีก็น่าจะอยู่เป็นรองจ่าฝูงแหละครับผมเพราะว่าประตูแกยังดีกว่าอยู่แม้แต่วันนี้ก็เป็นเจ้าหนูยูยะครับผมโอกาสยิง3เปลี่ยนเป็นประตูไป2และแอสซิสต์อีก1นะฮะโอ้ยถ้ากูไม่แบกนี่เอ้ยเหนื่อยเลยเหนื่อย
โอเคคุณผู้ชมมาอยู่กันในนัดที่ 2 ประจำคลิปนี้กันนะผมเรากลับมาเล่นกันในลาลิก้าของสเปนนะผมวันนี้เป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันครับผมเรอัลมาดริดนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะครับผม อันดับคะแนนของตารางลาลิกาสเปนในตอนนี้ผมเรอัลมาดริดนะผมยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่จากการเก็บชัยชนะ 6 นัดรวดครับผมเก็บไป 18 คะแนนเต็มฮะส่วนอันดับที่ 2 ก็เป็นเพื่อนร่วมเมืองของพวกเขาอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับผมที่เก็บมาได้ทั้งหมด 16 คะแนนนะครับผมยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะผมเลวันเต้นะผมอยู่อันดับที่3นะผม 7 นัดนะครับผมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับผมชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 2มี 15 คะแนนครับผมส่วนบาร์เซโลนาอยู่ที่4นะผม 6 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 0นะผมมี 14 คะแนนส่วนทางด้านของบาเลนเซียนะผมที่เรากำลังเจอเนี่ย 6 นัดชนะ 2 เสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครนะผมมี 10 คะแนนนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูว่าผมว่าวันนี้จะเป็นบาเลนเซียหรือเรอัลมาดริดนะผมที่จะสามารถ ยัดเยียดความปราชัยให้กับคู่แข่งได้นะครับผมยังไงก็ไปดูกันเลยฮะโอเคเสร็จรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านเรอัลมาดริดก่อนเลยครับผม 4-3-3 แบบ false nine นะผมแผนของซินเดดินซีดานนะผมผู้รักษาประตูเป็นติโบกุกตัวเซนเตอร์แบ็กเดลิกกับซูเล่นะผมแบ็กซ้ายเมนดี้แบ็กขวากัปตันทีมคาบาคาวกองกลางตัวรับยังคงใช้เป็นโอเดกาดนะครับผมกองกลางทำเกมโครสกับป็อกบาและสามประสานอาซาโรดริโกแล้วก็เจ้าหนูยูยะนะครับผมส่วนทางด้านของบาเลนเซียมาในแผน 4-4-2 แบบแฟลตนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นซิลิเซนนะผมเซนเตอร์แบ็กเฟโรกับทางด้านอิลัสตันโด แบ็กซ้ายนะผมเกเรโรฮะแบ็กขวาพิซินี่นะครับผมกองกลางอีฮัตทาเรนกับราชิดนะครับผมปีกซ้ายกูเอเดสปีกขวากัปตันทีฟอสเบิร์กและกองหน้าของพวกเขา2คนเลยครับผมโกเอต้ากับทางด้านของซัวเรสนะฮะจะเป็นยังไงนั้นรับชมกันในเกมได้เลยครับผม เคนี่คือภาพ บรรยากาศก่อน
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
เกมบิ๊กแมตช์ประจำ สัปดาห์นี้ของลาลิกาสเปนนะผมราชันชุดขาว
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
เรอัลมาดริดนะฮะจะเปิด บ้านรับการมาเยือนของ ไอ้ค้างคาวบา เลนเซีย
Stay tuned, we'll have all the action for you live from the Bernabeu here on EA TV.
นะครับผม แมตช์ นี้จะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันได้เลย ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมมาที่สนามซานติอาโกเบรนาบิวนะครับผมบ้านของเรอัลมาดริดนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ของลาลิกาสเปนนะฮะคุณอยู่กับเดเร็กเลแล้วก็ลีดิกสันเช่นเดิมนะครับผมส่วนภาษาไทยคำบรรยายโดย G4U นะครับราชันชุดขาวนะครับผมจ่าฝูงของลาลิกาสเปนนะฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะครับผมวันนี้กล้องจับมาพี่เอมิลฟอสเบิร์กนะครับผมย้ายจากอาเบเลซิกมาอยู่กับบาเลนเซียและเป็นกัปตันทีมซะด้วยนะฮะวันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเรอัลมาดริดยังคงเป็นทีมที่มีการยิงได้เยอะที่สุดในลีกนะครับผมยิงไปแล้วถึง 25 ประตูนะครับผมต้องบอกว่าทีมของซินเนดินซีดานนะครับผมหลังจากที่ไปคว้าเจ้าหนูยูยะมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับผมคาดหวังมากๆว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะเป็นแชมป์ของลาลิก้าของสเปนนะฮะก็ต้องมาดูครับผมถ้าผิดพลาดนี่คอซีดานก็ขึ้นเขียงเหมือนกันนะฮะเอาละฮะตอนนี้ ทั้งสองทีมเดินจับมือกันแล้วเตรียมตัวที่จะประมือกันในเกมนี้แล้วครับผม Let's go
โอเคบอลมาที่ทางด้านกูเอเด
So here's the table and a very rosy picture being painted as we go Levante.
สฝากไป ที่อีฮัททา เรนคนนี้น่ากลัวนะฮะอีฮัททาเรนเนี่ยมาที่กูเอเดสโอ้โห
Not
พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
everyone will in tune with that.
กูเอเดสกูเอเดส
Yeah, it's obviously very early doors, but always good to get off to a good start.
กูเอเดสโอ้โหพลิ้วไปไหนเนี่ยกูระเบื่อแล้วแม่งก็แย่งบอล ไม่ได้ให้มาโกเอต้าให้กลับมาหลุยส์โซเรสแต่ไม่ใช่หลุยส์โซเรสที่เรารู้จักแล้วซัดลูกนี้โอ้โห
Keeper Lee, a
นานี้เกือบโดนครับผม
of
เซ็งเลยครับผมทางด้านของ
Well, he had his
กุนซือของบาเลนเซียฮะ
waited for the striker and then he smothered it. It's
อันนี้ไม่ใช่หลุยส์โซเรสที่เรารู้จักนะฮะมันเป็นหลุยส์โซเรสของใครผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าลูกนี้กูตัวปัดออกไปได้ฮะ ยังคงมาอีกครับผมลุยส์โซเรสเอาโดนแย่งไปได้ครับผมยูยะฝากบอลไปที่ปอป็อกบาโรดริโก ป็อกบา ให้มาที่ยูยะนะพอจะมีช่องเล่นชิงกันครับผมยูยะกับป็อกบา ป็อกบาคืนกลับมาที่ยูยะยูยะให้ไปโอ้โหมีช่องแล้วผมอาติโอเดกาดนี่ไงครับผมโอ้โห นาทีที่ 22 ครับผมเรอัลมาดริดได้ประตูขึ้นนำก่อนครับผมจากทางด้านของมาตินโอเดกาดนะฮะโอ้ยทรงผมมันเท่ว่ะแต่รู้สึกทรงเนี้ยผมอยากได้แต่มันไม่มีให้เลือกใน หน้าแต่งตัวของตัวละครเราครับผมแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเอาโอเดกาดไปไว้กลางรับนะฮะโคตรน่าเสียดายเลยจริงๆมันเป็นตัวรุกที่ดีมากๆเลยครับผมซีดานไม่รู้ไม่คิดอะไรอยู่แต่ไม่เป็นไรฮะลูกนี้เราก็ปั้นจนโอเดกาดขึ้นมายิงนี่สวยมากครับผมหนีมือซิลิเซนเข้าไปเลยฮะแม่ตบมือให้เด็กมันเก่งเด็กมันเก่งมึงไม่ใช้หนึ่งนะแล้วมึงยังเอามันมาไว้ที่ผิดอีกไอเวน <laughs> 2 ประตูของโอเดกาดในฤดูกาลนี้ฮะ วาเลนเซียมาบ้างฮะหลุยส์โซเรสโซเรสแทงไปโกเอตะไม่ถึงครับผมติดดานนี่คาบาคาวกุตตัว แมตไทส์เดลิก ออกบอลมาที่โอเดกาดโอเดกาดเนี่ยโอ้โหให้บอลมาสวยครับผมยูยะ คือโทนี่โครสช้าครับผมกว่าจะขึ้นทีนึงโอ้ลูกนี้กระดกสวยครับผมป็อกบาแทงไปที่ยูยะแล้วผมมีไม่ได้เวลา fake shot หนึ่งทีหลุดรับปันโอ้โหชนเสาเข้าพอดีครับผม ลูกนี้จังหวะให้บอลกันสวยมากๆครับผม โรดิโก้กระดกบอลมาให้ป็อกบาแล้วป็อกบาแทงยาวมาให้เจ้าหนูยูยะก่อนจะ fake shot และยิงลูกนี้เข้าไปสวยงามอร่ามหรูครับผม เรอัลมาดริดนะฮะตอนนี้ขยับห่างเป็น2-0แล้วฮะดูฮะแทงมาที่พื้นที่ว่างเลยครับผมแล้วเรามีความเร็วเยอะกว่าอยู่แล้วครับผมโอ้โหลูกนี้ยิงอย่างเด็ดขาดเลยครับผม ดูฮะดูภาพช้าจังหวะหลอกเสร็จปุ๊บปั่นด้วยซ้ายครับผมบอล อัดคานเข้าไปเลยครับผมโอ้โหซิติเซนนี่บอกว่าได้แต่ยืนมองฮะ 2-0 แล้วนะครับผมตอนนี้เรอัลมาดริดน่าจะเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้วครับผมประตูที่ 23 ไปแล้วครับผมสำหรับเจ้าหนูยูยะนะฮะ คาบาคาวให้มาที่ยูยะยูยะพลิกหนีไปก่อนนะอยู่ที่ช่วงเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับผมและโอ้โหให้บอลกันมันจะรีบไปไหนวะ <laughs> โอเคครับผู้ตัดสินเป่าจนขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับผมที่ซานติอาโกเบรนาเบลนะผมศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ของลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดเจ้าบ้านนะฮะนำทางด้านของบาเลนเซียอยู่2-0 จากโอเดกาดและก็เจ้าหนูยูยะนะฮะวันนี้ผู้เล่นที่ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีก็เป็นโกเอต้าของบาเลนเซียฮะเดี๋ยวต้องมาดูในครึ่งหลังครับผมว่าแกจะมีวิธีการแก้เกมมายังไงนะฮะ มาบาเลเซียมาอีกแล้วครับผมไปผ่านเดลิกครับผมซูเล่ ให้ไปยูยะต้องถอยลงมาโอ้โหสวยครับผมป็อกบาไปแล้วโอ้โหจริงๆถ้ามันใจเย็นๆแล้วรอเราวิ่งเข้าตำแหน่งนะไม่เป็นไรโรดิโก้ได้อยู่โรดิโก้ เปิดมาไม่ได้ครับผม ไม่พอฮะเอ้ยเสียดาย ไป corner kick นะครับผม เล่นสั้นโดยโทนี่โครสมาให้เจ้าหนูยูยะอุ้ยมีพื้นที่ว่ะมีพื้นที่ลูกนี้ขอลองปั่นลูกนี้ติดมือซิลิเซนอยู่ครับผมโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นบอลยังมาที่เมนดี้ควักมาได้ครับผมอาซาให้มายูยะคืนมาสวยเลยแล้วป๊อกบาโอ้โห ยิงส่งนัดติดเลยครับผมสำหรับปอป๊อกบาแล้วเป็นเจ้าหนูยูยะอีกแล้วครับผมที่ส่งให้ป๊อกบานะฮะวันนี้ assist ไป2ลูกแล้วนะครับผมโอ้โหฟอร์มใช้ได้ฮะยูยะ เราไม่เน้นยิงคนเดียวก็ได้ครับผมเพื่อนต้องช่วยแบกบ้างฮะไม่งั้นเราแบกหลังหักเหมือนกันนะฮะเพราะว่าวันนี้รู้สึกเหมือน AI มันจะจับทางได้ยังไงก็ไม่รู้ครับผมผมหลุดยากมากเลยฮะหรือว่าเพราะว่าเจอคนที่เล่นหลังเยอะๆยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าทั้งเชลซีแล้วก็วาเลนเซียเนี่ยค่อนข้างเน้นที่จะมาอุดเหมือนกันนะฮะเราก็เจาะยากพอสมควรเลยฮะเหมือนกับพอยูยะวิ่งผ่านอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีกองหลังสุดท้ายมาคอยดักตลอดเลยวิ่งยากมากฮะแต่ก็ตอนนี้ 3-0 ไปแล้วครับผมประตูที่2ของปอลป็อกบาฮะ เอาแย่งได้สวยครับผมโทนี่โครสให้มาที่เจ้าหนูยูยะทางซ้ายอาซาวิ่งทำทางก็ให้ไปที่เอเดนอาซาเลยครับผมเนี่ยฮะไม่มีช่องต่อเนื่องเราต้องมาขอบอลโอเค ยูยะ บอลมาที่ยูยะให้ไปที่เซบายอสออกมาโครสคือมายูยะแทงกลับไปที่เอเดนอาซาเอายังติดให้มายูยะได้อยู่ครับผมยูยะหมุนตัวโอ้โหพลิกหนึ่งที fake shot และซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับผมผมนึกว่าได้แล้วลูกนี้ดูในภาพช้าอีกทีหนึ่งโอ้ปั่นโค้งย้อย ลูกนี้เปิดไม่ดีครับผมติดเวนิซิอุสจูเนียร์เวนิซิอุสให้มาที่เจ้าหนูยูยะ fake shot หลุดไหมหลุดครับผมหลุดเฟอร์เรอร์มาแล้วและลูกนี้ได้ปั่นเรียบร้อยครับผมนาที 81 ฮะได้ประตูที่ 2 ของตัวเองในแมตช์นี้และเป็น 4-0 แล้วครับผมสำหรับเรอัลมาดริดนะฮะผมก็น่าจะปิดกล่องแล้วก็ปิดโอกาสในการที่จะพ่ายแพ้หรือเสมอแล้วผมในแมตช์นี้นะฮะลูกนี้โอ้โหดูฮะความสามารถเฉพาะตัวใช้ความเร็วในการกระชากหลุดเฟอร์โรมาแล้วก็ยิงลูกนี้สวยมากครับผมหนีมือทางด้านของซิลิเซนเข้าไปเลยครับผม นี่ฮะปั่นโค้งย้อยๆเรียบร้อยฮะลูกเตะพันปักษา <laughs> ก็ถือว่ายิง2จ่าย2นะฮะแมตช์นี้ก็ man of match ไม่น่าหลุดจากเราครับผมแบกชิบหายขนาดนี้ครับผมประตูที่24ของยูยะในฤดูกาลนี้ครับผม ช่วงบัตรทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะฮะวินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสไปไม่ได้ก็เรียบร้อยครับผมผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับผมเป็นว่าเรอัลมาดริดนะครับผมสามารถเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียไปได้ 4-0นะผมจากการยิง2ลูกของเจ้าหนูยุยะแล้วก็โอเดกาดลูกสุดท้ายนี่เป็นป็อกบาครับผม ก็นี่ฮะ man of match ไม่ผิดโผครับผมก็เป็นทางด้านของเจ้าหนูยูยะนะครับผมก็โอกาสยิง 4 เปลี่ยนเป็นประตูไป 2 และยังแอสซิสต์อีก 2 นะครับผมวันนี้มาจับมือกับเจสันนะฮะถือว่าฟอร์มยังดีอยู่ถึงแม้ว่าเรายังจะทำแฮตทริกไม่ได้นะครับผมต้องมาดูครับผมวันสุดท้ายของคลิปนี้เราจะทำแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชม เฮ้ย
โอเคครับผมแล้วก็มาถึงนัดสุดท้ายประจำ part ที่ 28 นี้กันเลยครับผมทางด้านของเรอัลมาดริดนะผมจะต้องบุกไปเยือนเรอัลเบติสที่บ้านของพวกเขานะฮะ อ้าวแต่ก่อนที่จะไปดูแมตช์กับเรอัลเบติสครับผมรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนปีนี้ของลาลิกาสเปนก็ตกเป็นของเจ้าหนูยูยะอีกแล้วครับผมได้ 2 เดือนซ้อนเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหฟอร์มการเล่นร้อนแรงจริงๆนะฮะ โอเค ตารางคะแนนของลาลิกาสเปนในตอนนี้นะผมเล่นกันมาแล้ว 7 นัดนะครับผมเรอัลมาดริดยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่จากการเก็บชัยชนะ 7 นัดรวดนะครับผมมี 21 คะแนนเต็ม อันดับที่ 2 เป็นคู่แข่งของพวกเขานะครับผมก็คือทางด้านของบาร์เซโลนานะฮะ 7 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 17 คะแนนเช่นเดียวกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมแต่ว่าประตูได้เสียนั้นบาร์เซโลนาดีกว่าครับผมส่วนอันดับที่ 4 เป็นเรียลซอซิแดดนะครับผม 7 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 16 คะแนน ส่วนทางด้านของเรียลเบติสที่เรากำลังจะเจอเนี่ยอยู่อันดับที่ 11 นะครับผม 7 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 8 คะแนนคือจริงๆก็ไม่ได้แย่แต่ว่าด้วยตัวผู้เล่นของเรียลเบติสเนี่ยผมว่าจริงควรจะทำผลงานได้ดียิ่งกว่านี้นะฮะ โอเค มาดูเศษรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ มาดูทางด้านเจ้าบ้าน มาในแผน 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูเป็นคากีเซนเตอร์แบ็กมูริโลกับโสเครติสนะครับผมแบ็กซ้ายชิซาโนแบ็กขวามอนโตยากองกลางตัวรับเป็นวิลเลียมคาบาโยนะครับผมกองกลางทำเกมเป็นฟอกกับโรดิเกวสครับผมปีกซ้ายอิสมาเอลปีกขวาไลเนสและกองหน้าเป็นริยาเรมชุกนะฮะส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดมาในแผน 4-3-3 แบบ false nine ซึ่งดูจากผู้เล่นแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับผมผู้รักษาประตูกิโบกุกตัวเซนเตอร์แบ็กเดลิกกับซูเล่แบ็กซ้ายเมนดี้แบ็กขวาคาบาคาวกลางรับเป็นโอเดกาดกลางรุก 2 ตัวครับผมโครสกับป็อกบาและ 3 ประสานแนวรุกอาซาโรดิโกแล้วก็เจ้าหนูยูยะนะฮะมาดูกันครับผมว่าราชันชุดขาวจะคว้าชัยชนะนัดที่ 8 ต่อเนื่องได้เลยหรือเปล่า หรือเรียลเบติสจะมาหักดาบราชันไปรับชมกันในเกมได้เลยครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ G4U ของนางผู้ชมมาที่สนามเบนิโตวิลลามารินนะครับผมวันนี้นะครับผมเจ้าบ้านเรอัลเบติสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับเดเร็กเลแล้วก็อดีตกองหลังอาร์เซนอลลีดิกสันเช่นเดิมนะครับผมส่วนภาษาไทยก็ให้คำบรรยายโดย G4U นะครับผมวันนี้จะเป็นการเจอกันของทีมอันดับ 1 แล้วก็ทีมที่อันดับที่ 11 นะครับผมวันนี้เดเดคาบาคาวครับผมนำลูกทีมบุกมาเยือนทางด้านของเรอัลเบติสนะครับผม สถิติที่ยังน่าสนใจก็ยังคงเป็นว่าเรอัลมาดริดตอนนี้ยิงไปแล้วถึง 29 ประตูนะครับผมเป็นทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดในลีกนะครับผมมาดูครับผมว่าวันนี้เรอัลมาดริดนั้นจะสามารถหยุดการเข้าทำของเจ้าหนูยูยะได้หรือเปล่าครับผมกับไอ้หนูนักเตะสลาตันนะครับผม <laughs> มาดูกันฮะมา let's go มาที่ยูยะอีกแล้วนะครับผมยูยะสับขาหลอกเจอกับโสเครติสไปไม่ได้ก็ไม่ไปครับผมฝากบอลไปที่ปอกบา ปอกบายังไงครับผมไม่ไป ดึงช้าเกินละให้มาที่ยูยะยูยะแทงไปโอเดกาดมาสวยครับผม โอเดกาดเปิดให้โยกละลูกโอ้ย ได้โขกแล้วสวยแล้วด้วยนะครับผมจังหวะที่เราไปรอเนี่ยรอพื้นที่ว่างแล้วดันโขกคือจริงๆลูกโหม่งไม่ใช่เรื่องถนัดของน้องยูยะอยู่แล้วครับผมแต่ว่า น่าจะทำได้ดีกว่านี้ฮะเสียดายเลยครับผมโอ้โห วันนี้ยิ่งโดนประกบเยอะอยู่ ลูกนี้เปิดมาได้โขกครับผม ยำเรนชุก โรดิเกสเอาโรดิเกสโดนทางด้านของเจ้าหนูยะแย่มาได้ฮะอาซาคืนมาเลยแล้วไทยแล้วครับผมโซเกติสช้ากว่าเรียบร้อยได้ซัดและ1-0นาทีที่14ครับผมเป็นทางด้านเรอัลมาดริดทีมเยือนนะผมได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเจ้าหนูยูยะครับผม วีสะใจเลยครับผมประกบกูกันนะครับผม part นี้เป็นอะไรนักหนาวะอีแม่ย้อย <laughs> ลูกนี้โอ้โหแต่ลูกนี้คือเห็นเลยนะผมนี่คือวิ่งเผาเครื่องนะของโซเครติสเลยนะฮะ คือจังหวะที่อาซาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้หลุดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราใช้จังหวะที่วิ่งนะครับผมวิ่งแทรกหนีไปเลยครับผมก็อย่างว่าครับนี่คือประกายแสงสีขาวแห่งซาเดโกเบเดบิลนะครับผม <laughs> ก่อนจะยิงลูกเตะพันปักษานะครับผมเข้าประตูไปนะ25ประตูของยูยะไปแล้วครับผม ลูกนี้ช้าช้าโดนนะครับผมคากีเปิดมาลูกนี้ไม่ค่อยดีครับโดนเมนดี้ดักไว้ได้สวยครับผมยูยะให้ไปปอกบาโอ้โหให้มาสวยเลยผมยูยะ fake shot หนึ่งทีก่อนจะปั่นและเรียบร้อยผมโอ้โหนาทีที่30ครับผมเรอัลมาดริดขยับห่างเป็น2-0แล้วเป็นทางด้านเจ้าหนูยูยะที่ซัดประตูที่2ของตัวเองในแมตช์นี้เอาแล้วครับผมมีโอกาสที่จะทำแฮตทริกแล้วครับผมเวลาเหลือเยอะพอสมควรนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะเจาะมันได้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเบติสมันมาค่อนข้างที่จะเล่นเกมรับเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราเจาะได้2ลูกแล้วลูกนี้ต้องชมป๊อกบาครับผมให้มาจังหวะที่ถูกมากๆฮะก่อนที่ยูยะจะเล่นลูกถนัดคือ fake shot ก่อนหนึ่งทีนะฮะก่อนจะเตะด้วยพันปักษาเข้าไปครับผมคากีก็หมดสิทธิ์ที่จะรับครับผมลูกนี้ยิงดีจริงๆฮะยิงสวยมากครับผมลูกนี้ปั่นเข้ามุมสามเหลี่ยมเลยฮะ26 ประตูไปแล้วครับผมในลาลิก้าของสเปนนะฮะ ยูยะ ให้ไปที่โรดริโกมีพื้นที่เยอะเลยนะผมค่อยๆเล่นไปไม่ได้คืนกลับมายูยะก่อนครับผมยูยะกระชากมาเร็วกว่าอยู่แล้วกระชากไปเองไปเองเลยผมมีความเร็วลูกนี้ได้ซัดโอ้โห ติดทางด้านของมูริโลครับผมอุเซ็งเลยครับผมจริงลูกนี้ถ้าผ่านไปผมว่าน่าจะเข้าเลยครับผมเนี่ยมุมอย่างเงี้ยเข้าแน่นอนนะบูรินโลแม่งยื่นขาไปก่อนในเวน มายูยะอู้แทงไปสวยครับผมโรดิโก้เพื่อนคืนกลับมาโอ้โหจังหวะนี้ยากนะครับ fake shot หลุดไหมและซัดไม่ได้ครับผมติดมูริโลฮะแม่งเอ้ย และผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับผมเป็นทางด้านของทีมเยือนเรอัลมาดริดนะผมที่นำอยู่2-0นะผมจากทางด้านของเจ้าหนูยูยะทั้ง2ลูกเลยนี่ครับผม โอกาสยิง4นะฮะเข้าประตูเป็น2นะครับผมถือว่ายิงได้ 50% นะฮะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังดีกว่าบอกว่ายูยะจะทำแฮตทริกได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผมและเรอัลมาดริดจะมีการแก้เกมยังไงบ้างนะฮะ ยูยะ มาติโอเดกาดคือมาอู้คืนสวยครับผมให้มาที่ยูยะเห็นช่องแล้วแทงไปป๊อกบาโอ้ไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรฮะยูยะไวไวกว่าตัดบอลถึงและลูกนี้ปาดกลับมาป๊อกบาเรียบร้อยครับผมอ้าว accomplishment สำเร็จด้วยครับผมมีค่าพลังเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะฮะ ผมส่ง assist ถึงแล้วสินะลูกนี้ต้องบอกเลยว่าคือความขยันของเจ้าหนูยูยะเลยฮะแล้วก็บวกกับความเร็วของเจ้าตัวที่เร็วเป็นลมกรดจริงๆฮะคือลูกนี้ส่งให้ป๊อกบาไปต่อไม่ได้ครับผมโดนทางด้านเรียลเบติสตัดบอลไปได้ฮะแต่รู้ฮะความเร็วยูยะไวมากครับผมวิ่งตัดทางด้านของมูรินโลเลยฮะ ตกใจเลยสินะ <laughs> โซเครติสกับมูรินโลมันช้ากว่ายูยะไงฮะแล้วโอ้โหลูกนี้ปาดมาสวยครับผมป๊อกบาชาร์จลูกนี้เข้าฮอตไปแบบไม่ยากไม่เย็นเลยครับผม วันนี้ป๊อกบาก็เล่นดีอยู่เหมือนกันนะฮะนี่จริงๆยิงติดต่อกันแล้ว3นัดเลยนะฮะเนี่ยปอป๊อกบา3ประตูในลาลิก้าสเปนไปแล้วครับผม
Properly focuses the mind, that does.
ยูยะ ป๊อกบา
Well, it should do anyway.
โรดิโก
I'm looking forward to it.
อย่าช้าพี่ลูกนี้อาสวยครับผมมาที่เจ้าหนูยูยะโอ้ fake shot ไม่น่า fake shot เลยโอ้โหโดนจิ้มเลยครับผมแต่บอลยังอยู่ที่โรดิให้มาโรดิโกซัดลูกนี้โอ้โหคากีกระโดดตบออกไปสวยมากฮะ
Concentration for goalkeepers. He was spot on there.
จังหวะจริงๆจังหวะหลุดมาจังหวะแรกยูยะผมน่าจะให้ซัดด้วยซ้ายไปเลยน่าจะได้ลุ้นมากกว่าไปดึงกลับมาเลยซวยเลยแต่ลูกนี้โรดิโก้ได้ยิงฮะ เมนดี้โอเดกาดเมนดี้ให้ไปที่โทนี่โครสโอ้ให้เสียครับผม ไลเนส โอ้โหพลิ้วให้มาที่วิลเลียมให้มาโอ้หลุดเลยแล้วฟากเรียบร้อยครับผมโอ้โห ฟอกครับผมไม่ใช่เฟอร์กีนะฮะชื่อฟอกนะฮะคนนี้โอ้ยโดนยิงตีไข่แตกเลยครับผมจัดจะได้โอกาสหลายทีนะฮะเรอัลมาดริด ทำเองไม่ได้ครับผมโอ้โหโดนทางด้านเรียบติสยิงตีไข่แตกเลยฮะมันอาจจะไล่ไม่ทันหรอกฮะแต่แค่แบบโอ้โหแล้วดูลูกนี้จังหวะกองหลังเปิดโล่งหมดเลยครับผมแล้วทำไมเมนดี้กับเดอริกถึงได้ยืนสับตำแหน่งกันโอ้ยปวดหัวกับการเล่นกองหลังของทีมเราชิบเป๋งเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ลูกนี้แล้วยิงดีด้วยฮะยิงคมกริบเลยฮะหมดสิทธิ์สำหรับตีโบกุ๊กตัวเลยฮะ แต่ดีใจเหมือนมึงยิงตีเสมอกูได้อะมึงรีบก่อนไหมฮะรามุสฟอกนะครับผมยิงไปแล้ว5ประตูในลีกนะครับเนี่ยคนนี้ และไม่ทันอีกแล้วผมวิลเลียมและเรียบร้อยครับผมผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหพลาดโอกาสแฮตทริกไปฮะ ตอนหลังอะทีมเราเล่นกันเหมือนผ่อนเกมมากเลยฮะเลยทำให้ยูยะมันเล่นยากไปด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเอาโดยรวมครับผมเรอัลมาดริดก็สามารถที่จะบุกมาเอาชนะทางด้านของเรียเบติสได้คาถิ่นของพวกเขาได้ผม3-1ครับผม man of the match วันนี้ก็เป็นของเจ้าหนูยูยะครับผมยิง2จ่าย1ครับผมส่วนลูกสุดท้ายเป็นของปอลป็อกบานะฮะส่วนเรียเบติสได้ทางด้านของรามุสฟอร์ยิงตีไข่แตกแต่ว่าไล่ไม่ทันครับผมเรอัลมาดริดก็ยังคงคว้าชัยชนะต่อเนื่องไม่แพ้ไม่เสมอใครต่อไปนะฮะ
โอ้โห ถึงกับมีการสัมภาษณ์เลยนะครับผม เขาบอกกันว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูยูยะเนี่ยโดนทั้งด้านของกูรูฟุตบอลแล้วก็แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับผมว่าตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดแล้วของทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับผมโอ้โหได้ยินข่าวแบบนี้ก็ชื่นใจครับผมภูมิใจภูมิใจโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวยูขอพัก part ที่ 28 เอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเสียดายว่า part นี้ไม่สามารถทำแฮตทริกได้เลยต้องยอมรับว่าแต่ละทีมที่เจอนั้นเหนียวเหลือเกินครับผมจะยิงได้อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วก็ไม่ได้สักทีนะผมแต่ว่าก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมจะชอบไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง G4U แล้วก็เจ้าหนูยูยะต่อไปด้วยนะกันนะครับผมมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วปีนี้เขาจะได้บัลลงดอร์หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ค่าพลังก็ล่อมา 90 แล้วนะครับผม หลายๆคนถามพี่เมื่อไหร่จะ 90 90 แล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม